นก วันตัวบ่ได้ไปกินปลานะกู บรรยากาศนี่ดีปลาหวานหวานหน่อยกูได้หลายของนี่
ซิวนี่สุดยอด
ครับ ครับ
บ่ได้ไปนำแล้ว ซุ่มเจ้าก็ได้ไปเนาะ แต่ว่าคันมื้อหลังคันไปก็บ่ต้องถ่ายรูปลงคัน
เป็นหยัง
บ่อยากคิดสิชวนเฮาน่ะ ก็บ่ต้องถ่ายรูปลงข่อยบ่ได้น้อยใจหยังดอก ข่อยก็รู้อยู่ข่อยติดงานข่อยบ่ได้ไปนำเขาดอก โดนเที่ยน่ะข่อย เขาไปหาปลาน่ะข่อยบ่ได้น้อยใจหยังดอกอ้าย แต่ว่าก็คันบ่อยากชวนก็บ่ต้องถ่ายลงเฟซ บ่ต้องมาถ่าย ว่าถ่ายคนเดียวอยู่คนเดียวหยังบ่ต้องถ่ายข่อย
แต่ว่ามีคนกินหัวตัวได้ล่ะ
บ่
ถามหาอยู่
คิดฮอด
หาอยู่ดิ
บอกฮักว่าเนี่ย
มันคิดฮอดเขากับทักเอิ้นข่อยแล้ว ข่อยบ่ได้น้อยใจดอกอ้ายข่อยมาเข้าไปถามเขาเด้อ
น้อยใจน้อยใจ น้อยใจ
รู้สึกกลัวที่มีน้ำตา แค่มองใบไม้ที่ร่วงมา
ฟังเพลงดู ฟังเพลงอยู่
รู้สึกว่า
ทุกคนครับเดี๋ยวผม เพื่อนเพื่อนมันอยู่ข้างหลังหมดเดี๋ยวผม
อ่า
กระปายจะแกงมันผมจะเบรกแรงๆให้มันหัวสัก เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงเอาเลยไหม
เอาเลยเลย
โอ้ไม่ได้ว่ะ
เพลงเลย
แรงสุดแล้วแหม เดี๋ยว
ไปอีกไปด้วย
ไปไหนไปไหนไหม ไปไหน เล่นก็ได้นี่
โอเค เอาทำอะไรเนี่ย
เปิดแอร์
เอาเปิดเอ้ย
หาแอร์ก็
อันนี้อะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ เปิดยังไงวะแอร์ไหม
อ้าวนี่ไงช่องแอร์
เออเนี่ยมันนี่ช่องแอร์อยู่มันต้องเปิดได้ดิ
เอาลองเปิดดูอย่างนี้ ไปไอ้เขียว ไม่น่าจะรอด
ว่ามันนานไอ้
เปิดวิทยุเลยเนี่ย นี่ที่ใส่แผ่นเพลงเลย